เจนนี่ BLACKPINK โพสต์สตอรี่หลังดราม่าออกจากคอนเสิร์ตกลางคัน เจนนี่ BLACKPINK กล่าวขอโทษเป็นการส่วนตัวต่อแฟนๆที่หยุดแสดงกลางคัน ในระหว่างทางผ่านคอนเสิร์ตล่าสุดของวงในเมลเบิร์น ออสเตรเลีย สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจนนี่ BLACKPINK ออกจากเวทีกลางคอนเสิร์ตโดยไม่คาดคิดเนื่องจากเหตุผลด้านสุขภาพระหว่างการแสดง Born Pink ครั้งที่สองของ BLACKPINK ที่เมลเบิร์นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาในเย็นวันนั้น วาย จี Entertainment ได้ออกแถลงการอธิบายว่า อาการของเจนนี่แย่ลงระหว่างการแสดง และแม้ว่าเธอจะหวังว่าจะพยายามเล่นคอนเสิร์ตจนจบ แต่เธอก็ได้รับคำแนะนำทางการแพทย์ในสถานที่เพื่อให้พักผ่อนแทน เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเจนนี่ได้โพสต์ขอโทษเป็นการส่วนตัวต่อแฟนๆ ของเธอที่ไม่สามารถปิดคอนเสิร์ตได้ ในข้อความที่โพสต์ไปยังอินสตาแกรมสตอรี่เธอเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า เรียนเมลเบิร์นบลิงฉันขอโทษที่ไม่สามารถแสดงในวันอาทิตย์จนจบได้ ฉันกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นตัวในขณะนี้ความเข้าใจและการสนับสนุนของคุณมีความหมายอย่างมากดตำรับฉันขอบคุณทุกคนที่ออกมาชมการแสดงที่เมลเบิร์นของเรารักพวกคุณทุกคนมากๆ